ตลกแห่งเลย
ไปหาเก็บเห็ดมันสันเห็ดยังไงล่ะกะ
แดง เห็ดขาวเห็ดบด
หอนยามหายามหน้าแล้วก็ลงหน้าแล้วบัดนี้กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับสองแดนเมืองชนคือเก่าเนาะมื้อนี้ก็แสดงก็สิไปอะเนาะสิไปซื้อหอยน้ำเอยเต็มก็คือว่าฝนตกฝนตกก็หลายมื้อแล้วพี่น้องจักจักมื้อแล้วมันตกมันสิเข้าอาทิตย์หนึ่งแล้วบ่แบบค่ำมาแล้วก็ฝนตกเนาะพี่น้องค่ำมาแล้วก็ฝนตกแบบประมาณสามโมงสี่โมงแล้วก็ฝนเริ่มตกแล้วก็แบบว่าฝนเริ่มตกแล้วก็หอยหอยให้มันออกพี่น้องหอยพริกขิงหอยโขงให้เนาะมันพริกขิงแล้วก็แสดงก็สิไปซื้อหอยน้ำเอยเต็มเนาะพี่น้องมาต้มต้มกินยามเช้าหั้นแหละแม่เพิ่นก็ไปเก็บคือกันพี่น้องแต่ว่าตอนที่แม่แสดงไปเก็บหั้นเนาะหอยหั้นมันก็มีอยู่แต่ว่าน้ำมันหลายแบบฝนมันตกมันแห้งเนาะแบบเอยเต็มหั้นเพิ่นไปเก็บก่อนเพิ่นก็ได้หลายๆเนาะแล้วก็เพิ่นสิเก็บมาขายให้ได้แล้วก็แสดงก็สิไปซื้อนำเพิ่นเนาะแล้วก็สิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเลยพี่น้องเดี๋ยวอยากให้พี่น้องรู้ว่าฝนอยู่บ้านแสดงหั้นดีส่ำใดเนาะน้ำหั้นหลายหลายแนมไปแล้วก็เห็นแต่น้ำเนาะผู้ลางคนก็เริ่มอันนั้นแล้วเริ่มลงไถนาไถนาหุดหรือว่าไถตะกร้าไว้แล้วถ้าฝนตกอีกเทื่อหน้าคือแบบว่าแบบมันแห้งส่ำนี้ก็คนก็คือสิเริ่มหว่านกล้าแล้วพี่น้องอยากออกเอาพี่น้องเอาถือกระตาไปก็คือว่าป้าเพิ่นสั่งแหน่ป้าเพิ่นว่าถ้าต่อสามถุงซะเออเออถ้าต่อสามถุงซาวห้าได้ฮะซื้อมาให้เพิ่นแหน่เนาะพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นฝากเงินมาแสดงก็เลยถือกระตาแหน่แล้วก็สิใส่ของเองแหน่เนาะถ้าหิ้วใส่มือนี่ก็คือสิหิ้วบ่ได้ดอก <laughs> มันหนักนี่ตอนนี้เรากำลังออกไปเนาะฝนตกดีดีพู้นทางพู้นเขาเจ้าก็ไถนาหุดแล้วเนาะเพิ่นไถตอนนี้ม่วนอยู่ดอกแบบว่าแบบดินดินมันหึมน้ำหั้นนะมันก็เลยไถง่ายแหน่ถ้าแบบช่วงฝนบ่ตกหั้นไถให้อยู่แต่หมากไถพี่น้องมันบ่ลงหมากไถแบบมันแข็งพู้นนะดินหั้นนะนี่นี่ก็ขี้แบะเนาะเอาขี้แบะมาใส่นาด้นเลยคนมาใส่นี่ขี้แบะเพิ่นเอามาขี้แบะพอเพิ่นเอามาใส่ผักแล้วก็เพิ่นใส่บ่หมดแล้วก็พอดีมื้อนั้นก็เมี้ยนเรือนเนาะแล้วก็มันกระสอบมันขาดแล้วก็เขาก็เจ้าก็ไว้เขาเจ้าดอกด้นกับ dream ก็โยนมาใส่กลางนาเนาะยังไม่ทันไถนาหุดนี่ถ้าไถนี่จั่งใดก็มีแล้วนี่ผักขะแยง ปกตินี่ ฝนตกฝนเซาตกนี่แสดงนั่นสิมักมากเลยพี่น้อง มักมาหาจิหลอแถวคันนาแบบมันขึ้นนะนะคือคันนาแล้วก็ขวัดเอาให้ ตื้นตื้น นี่แม่นบ่จัง นี่พี่น้องแม่นอีหลีนี่ หากมันขึ้นแต่ด้นแหละนี่ฮะ มันขึ้นแต่นั่น มันก็เลยอยากเลิกนี่ถ้าแบบฝนตกแล้วก็เฮามาหาเบิ่งฮะสิได้เลยโดดจิหลอนี่เห็นมันตื่น ขวัด สลาวไปหาหยัง ไปหาซื้อหอย ไปไปไปซื้อหอย จะแสดงกะ ประมาณอีกสองมื้อนี่ก็สิมาไถตะกาเลยพี่น้องนี่ปีนี้สิมาหว่านอยู่พี่ตะกาสามตาอยู่ค่ะพี่ปกตินี่แต่ละปีนี่สิหว่านตานี้ตานี้แล้วก็ตานี้เนาะ สามตาแต่ว่าปีนี้สิย้ายสิย้ายไปหว่านหม้องใหม่พี่น้อง ในนี้ฮะแบบมันอยู่ไกลเฮือนเนาะแบบน้ำแถวทางมันไหลลงมาแล้วก็แบบมัน หน้าซ้ำไห้แบบมันเก็บน้ำได้ดีพี่น้องแต่ว่าหมู่เพิ่นว่าสิย้าย ตะกาแต่เก่าแต่เดิมเด้อนี่ ปีนี้ดำนาเอาพี่น้อง น้ำมันหลายหลายพุ ถ้าแบบช่วงไถนาหุดไว้แต่กี้แบบฝนตกสิป้าโธ่แล้วหวกนี่เริ่มมีแล้วหน่อไม้ก็หลายหลายได้ นี่ หูมันท่านี่หูมัน แต่กี้จกก็สิมันก็สิเทิงโลดอันนี้ฮะมันบ่เทิง แต่กี้หามักเอาน้ำมาหวยอันนั้นที่รอมันก็สิขึ้นมาแล้ว อันนี้ก็แม่นี่ ตัวนี้ก็แม่น เอ้ยพี่น้องมาเบิ่งตาขาแสดงเลยนี่ ทางพี่น้องตาขาสามตาปีนี้มาเผาอยู่พี่ ตามสิเผา มาเด้อพี่น้องมาหอนยามดำนามาดำนาซอยแสดง หาเห็ดอยู่ไส เออสลาสิไปหาเห็ดแถวลักหัวบ่ มาหาตื่มกัน อันนี้สิไปซื้อห้อยให้ปะปอกเลยแล้วก็ซื้อห้อยเอาเองเลยปะ
ผ่านนะคะมีได้หอย
ห้อยนี่ไส
ไปหาหลอกมาเฮ็ดกินได้ได ได้แต่
ได้หลายเติบบ่ นิดได้หลายบ่ห้อยไปหากับแม่คืนนี่ มันเลิกเลยเนาะล่ะเนาะมันขึ้นแต่คืนนี่เนาะ
แม่น
หน้าแสดงนี่เนาะเขตนี้บ่แม่นหน้าแสดงดอกหน้ารู้อ่ะบ่แม่นหน้าแสดงผู้เดียวดอกโอ้เขาสิรอลายได้นี่นะ นี่อันนี้ก็แม่นนี่ มาจกดอก นี่อันนี้ก็แม่นนี่ป๊อ นี่หน้าไฮไลท์ ถ้าลงอันนี้หน้าไฮลูกนี่เข้ามาดำหน้าไฮนี่ไฮนี่แล้วก็ไฮนี่ไฮนี่อุกใจแล้วมันนานเหลวมันเหงาเลยเนาะ หน้าค่ะนะ คือแต่กี่แค่นี้นี่ได้ห้อย พูดพี่น้องย่อยหมูห้อยสิไปซื้อห้อยกับพี่พูดพูดเลือดไอเต็มเนาะ ได้บ่ห้อยเด่น เอาห้อยหวานนี่เราไปขายแล้ว เอาก็ไปเต็มแล้วก็ไปหาหวาน ไปขายแล้ว แล้วป้าจะสาวผู้ไอเต็มค่ะ ว่ามาซื้อห้อยค่ะบ่ได้ซ้ำเพิ่นยังไปเก็บห้อยต้มเพิ่นเก็บบ้านค่ะเพิ่นขายแล้วเนาะ ตอนเที่ยงๆพุ่นแหละจังสิได้ นี่ควายจิหลอมันจะควายจิหลอเลย หาบ่กล้าขุดดอกยามนี้ยามหายามหน้าเนาะอย่าข้างหน้าเขาเจ้าขาด
เบิ่งสิ
บ่ได้ดอกไปไปมันเลิก แล้วก็สิไปเอาใบมะขามมาพี่น้องมาต้มใส่ห้อยใบมะขามหน่อยพอว่าให้ดึงอ่ะป้อสิถึงอยู่บ่เนาะ เขาหอนมันดิ น้ำ เนี่ยไปข้างหน้าเพิ่นก็มีแต่น้ำ หาบ่ได้สามีบัดนี้ก็สิพาสลับไปหาเห็ดกันเนาะเพื่อ เห็ดอันนั้นเด้เพิ่นใด เห็ดบดแถวเพิ่นใดแถวลักหัวเนาะเพิ่นก็เพิ่นสิไปหาตีเพิ่นว่าในหน้าอายนะคือสิมีก็สิพาเพิ่นไปหาเนาะ แต่ก็สิเก็บเอาใบมะขามก่อนมื้อให้พอ ยันบ่ข้ามาสิบ่ได้มาทางพี่ นี่ก็มะขามสิเอาใบมะขามก่อน เอาใบมะขามมาต้มใส่หอยเนาะ โทรบอกแม่แล้วว่ามันบ่ได้ห้อยแม่เพิ่นว่าตอนตอนเที่ยงๆจะไปเบิ่งเอา
ตลกแห่งเลย
ว้าว เกิดมาบ่เคยพบเคยพอ เนาะ ไปตากแห้งแข้งอะไรก็ไปแช่น้ำ กกข้างหน้าเขามี ขอยเก็บละ
พวกเลยคอยเก็บได้เห็ดหูหนูมันอันนะ
มันอ่อนได้ดูนูบัดเอง
มันอ่อน
เขายืนในนี้ยังลายแบบตลาดแห้งลายล่ะเลย เขาไปหานะ แกงมันแสบนะ มันอ่อนเนาะ
แดง
ไปหาเก็บเห็ดมันสารเห็ดยังไงล่ะกะ
เห็ดขาวเห็ดบด
ก็อ่อนค่ะดิ กูบอกไก่ดิ โอเค คือสิหมดเลยนะพอแล้วเนาะ
เออพอแล้ว
ข้างในอีกพี่น้อง นี่ อันนี้แน่นี่นี่ เห็ดหูหนู เห็ดหูหนูเข้ามาอยู่ในกกหมาเข้ามาอยู่ในหูหนูติ ดอกใหญ่เลย
พามพาม
ว่าเป็นตาเหนียวสิบเนี่ยเออเมื่อคืนนี่พันออกมาในนี้นะคะโดยสามารถได้มาเก็บเห็ดในนี้ดี เอาลิ น่ารักดีนี่ มันอยากอ่อนเนาะมันถึงน้ำเนาะ
ใส่กระตา
เดี๋ยวตาปะ
เออบ่ได้ถือเนี่ยใส่
บ่ได้อย่างหนึ่งก็อย่างหนึ่งก็ดี มีละมาเบิ่งไกลๆเนาะ ขายดอกเห็ดทั้งนั้น เห็นปะ ว้านี่พี่น้อง แกงใส่หน่อไม้เลยเนาะ โอ้เก่งอะดิ ถึงไฟหมดแดง เออเอาไปทางหนาคือสิยัง จะอยากเฮ็ดเครื่องให้ออกเนาะ
แม่น แกงเห็ดเฟืองแซ่บได้
พออีกแล้วพี่น้อง เห็ดหูหนู ปีนี้น้ำสิท่วมมันจะเห็ดออกหลายหลายได้เห็ดหูหนูนี่ปกตินี่แต่ละปีบ่ได้มีได้เห็ดอันนี้ หอยผีคิงก็มีนั่นแหละเนาะ
แม่น
ปกติไปหาบ่ได้ได้หอยผีคิง ปีนี้อิหยังก็ได้ มันไหวอะไรกันบ้างเนาะ
พอแล้ว
เลาะมันสุดนี่แล้วก็เมื่อ เขาหากินตามเสียงตู่เขาหากินตามลักหัว เถิงเป็นงามด้วยเนาะ แข้งได้นี่แข้งมันอยู่ในลักหัวได้ แต่ฉันจะเทิงไหมเนี่ย จะเทิงเนาะเอ้ย ก็ไปติง เอาไปไหนแล้ววะเอ้ย ชื่อเอา เอาตรงไหนดอกมันไหน อ่า สิมีความพยายามบอก ใครจะไม่อันนั้นออกมา หมุนนะ แดงหูแดง ไทยหน้าหุ่นนะพี่น้อง หอนยามหายยามหน้าแล้วก็ลงหน้าแล้วบัดนี้ ซ้ำงานให้นี่เขาเจ้าดำค่ะ คนหน้า ในนี่ค่ะคนลายนะ มือเขาเจ้าดำค่ะมือเดียวนี่ก็แล้วพี่น้อง ไทยหน้า หน้าแสดงยังทันได้ไทยซ้ำ หน้าแสดงนี่นะสิไทยติดตากาไว้ก่อน หน้าขุดนี่ท้าทายตำลังอะ อันนี้จะมากระซึมแล้วในมืออื่นนี่ก็มืด กลางคืนนี้ทั้งกบทั้งเขียดในห้องโอเอฟโอเอฟกบกับล่าได้เท่านี้ แบะ บรรยากาศยามเช้าๆพี่น้อง เข้าไปตาเบิงนี่แหละเนาะฝนตกกระดินท่านเนาะแนมเบิ่งถ่ายคลิปไปเนาะ
อืมอืม
มันงานได้หยามันขึ้น เห็ดนะพี่น้องก็ได้ไล่เติมเพชรสลัดเพิ่นก็ไปหาแหน่สาวนี่เนาะมาเติมกัน มาเลาะในเดือนใดประมาณจักลักหัววะ สามสี่ลักนี่แหละพี่น้อง ถ้าเหาะได้ เห็ดดูโนเห็ดตัวมันอยู่ในกรงเหนียวมันแข็งได้เนี่ย อันนี้เห็ดในลักหัวเนาะ บูว่าทั้งบ้านพี่น้องก็เอิ้นคือกันบ่จักเนาะว่าเห็ดหูหนูแต่บ้านแสดงนี่เอิ้นเห็ดหูหนูเนาะ บ่ฮู้ว่าทั้งบ้านพี่น้องหาเอิ้นคือกันหรือบ่เนาะถ้าเอิ้นคือกันก็เม้นมาบอกกันเด้อพี่น้อง สำหรับปล่อยแบะเนาะมันเป็นหยังล่ะ หอนยามหน้าแล้วก็อุกใจแต่ละสิได้ไปเลี้ยงแบะได้ไหม พี่น้องหลังจากที่ไปสีห้อยน้ำเอ็เต็มหาค่ะมันบ่ได้นะจ๊ะเพิ่นก็สิมากินข้าวเช้าเนาะ แม่เพิ่นแกงกบใส่เห็ดหูหนูจะได้ไปหาแค่ละหัวกันสลัดได้นี่ก็ได้ได้เติบ อันนี้ก็สิเป็น แจ่วปลาร้าแมงดา พอน้อยซอยเดิมตัวเป็นข่าวจากทางไทยให้เราเพิ่นพากมา ให้อันนั้นเนาะพากมาทั้งสองเอทิปแล้วก็แสดงมาเกียก่อนก็เกลือแดงเพิ่นเอาให้เนาะอันนี้ก็ ปลาร้าบอง นี่ฮะแจ่วปลาร้าบองอันนี้ฮะแจ่วแมงดา จะได้ลองกินละคืนนี่ฮะจะได้มักสูตรนี้ไล่กว่าอันนี้มันเป็นเหมือนกินปลาแดงอันนี้เป็นกินแมงดา
อ่ะยัง <coughs> ยังบ่ทันได้แกะบ่
กินน้ำกินน้ำไม่เซิร์ชคืนนี่ฮะ แซ่บบ่ดิมนี่ดิม
แซ่บ
น่าทำไมมากินนำกันฮะ ดิมยังหมัก
เอาถ้วยมาใส่มันจังบ่บูด
เด้อพี่น้อง
หมดเลยเลยเนาะแดหมดแบกบ่ ก็ได้สากมาจากแต่ว่าเลย
กินได้อยู่ กินด้วยแมงงอกแกแมงด้านี่แมงงอก
เออ
อืม
ใช้มือได้ มาใช้มือได้
แบบแบบเฮ้ยเนาะ
ว่า
จำมือได้เปลี่ยนนะ
เดี๋ยวว่าไทยตะกงตะกาไปไทยบ่
พี่น้องผู้อยู่ทางไทยฮะต้องไป
ไทยพอแล้ว ไทยกับไทยทูนแต่นั่นแบบนักปัด
กินโลดพี่น้องต้องซื้อมาลองอย่าสิติดใจ
เขาว่าจะ
จะสิหัวแสดงบริตัวว่ามันแสบอะไรเนาะดิ
เอารถไทยเจ้าไปไทยหน้าไอ้เต็มว่ะ แต่ว่าเขาบ่หัวาจะไทยมือใด
หรือมันก็คือว่า เกี่ยวปลาร้าแมงดา พ่อน้อยซอยเดิม
ต่างประเทศไทยยังไง
นี่นะ
ปริมาณกะ
ของเฮามันอันนั้นนะเฮาบ่อยากเปลี่ยนตีนในนี้
สองร้อยกรัม
อันเปลี่ยนตีนในนี้ผัด โอ้ขับออกหน้า
ตอนเที่ยงเที่ยงที่ไปเบิ่งเอาหอย
ทางผู้ย่างมันใกล้อยู่ดิ ไทยยากขามทางผู้ย่างเขาเขาก็เลยอยากอยากไปเปลี่ยนตีนอยู่หน้าแหละสิปะรถไทยอยู่พุ่นเลยว่ะ
เพิ่นก็ยังไปหา
แม่มึงไปเลยโน่
กูก็อยากไทยเฮือนนั่นแหละมันอ่ะ
ว่า กินแห้งแห้งแมงดา
แต่สู้เฮาหาสิเปลี่ยนตีนเปลี่ยนหยังไว้ยังบ่ทันได้ว่าสิไทย
อันนี้จักยา
จากการสีได้
เดี๋ยวนี้
ยา
จบคลิปเลยเนาะนะคะไปคลิปยาว
แล้วก็แหละ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แสดงเมืองเพื่อนหน่อยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนพบกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
ไปนั่งเฮ็ดบ่เฒ่าบ่เห็นจังไทยก็ได้